ก็มาแบบนี้ตลอดนะครับไฟแรกต่อยกับพรพันธ์ก็แบบนี้ครับทางด้านของซามิลาซันเดย์ แกเอาก่อนแทงก่อนเสียบก่อนต่อยก่อนด้วยครับดูครับ โอ้ความยาวความใหญ่หายใจไม่ทันแล้วครับสาวสิงห์
สาวสิงห์สอโสภิตวันนี้จะเจอกับสมิล่าซันเดลจากสวีเดนครับ เดินลุยเลยครับดูครับสมิล่าซันเดล โอ้โหแรกเลยครับสาวสิงห์ก็ไม่กลัวเหมือนกันครับวันนี้ดูโอ้โห
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เรา24เขา16ย่าง17แล้วดูการออกอาวุธหมัดครับ
โอ้โหดูครับออกเป็นชุดนะครับสมิล่าซันเดลครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเป็นแข้งครับตอนนี้สาวสิงห์เจอเข่าเข้าไป
ซันเดลจากสวีเดนแฟร์แท็กส่งเข้าประกวดลูกเสียบครับ โอ้สาวสิงห์ไม่ใช่งานง่ายเลยครับดูครับดูดันหน้าครับ ดันหน้าแงนหน้าหงายเลยครับอ้าวแล้วครับนี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้คู่เดือดครับโอ้ต้องถอดหัวเลยครับสาวสิงห์
โอ้โห
อย่าไปรับเยอะอ้าวเข่ากับศอกโอ้โห
โอ้โหดูครับกดคอมาตีครับโอ้โหเข้าเต็มหน้าเลยครับไม่ไงครับสาวสิงห์
โอ้โหส่วนทีมแฟร์แท็กคนสวีเดนต้องเชียร์เธอครับเป็นดาวรุ่งดาวโรจน์อีกคนหนึ่งครับ
โอ้โหดูครับ โอ้โหเจอแล้วตอนนี้แลกหมัดกันแล้วครับ
สุดๆไปเลยครับคู่นี้โอ้โหดูครับหมัดเท้าเข่าศอกมาแบบครบเครื่องครับ
เอาละครับเริ่มมีศอกแล้วครับตอนนี้สาวสิงห์เริ่มมีศอกมาตั้งโอ้แต่ว่าดูครับแรงเข่าของสมิล่า
โอ้โห
คีบตี โอ้โห
ทีมของสอโสภิตว่ายังไง โอ้โหขวางหน้ากากบาทแล้วตีตีตีครับตีเข้าหน้าตีเข้ากระโดงคางครับครับสาวสิงห์ต้อง
เอาหูศอกครับ
ออกข้างนะครับ ต้องออกข้างครับถอยตรงๆนี่หนีไหมดูครับ เสื้อสีแดงกางเกงสีแดง นวมแดงนั้นแม่ลูกหนึ่งแล้วโอ้โหเจอดาวรุ่งขึ้นมาครับเอาครับโอ้โหเหลือเกินจริงๆครับคู่นี้พละกำลังของเธอครับดูครับสมิลันแทงแต่ละดอก
โอ้ย
ยาวอยู่แล้วแหลมอยู่แล้วยกนู่นครับถึงขั้วหัวใจเลยครับ อย่าวางขาแล้วดัดโอ้ยถีบหน้าครับก็ต้องชมสาวสิงห์ด้วยครับวันนี้
โอ้โห โอ้โหดูครับโดนเข่าตัวลอยเลยครับ
โอ้โหเจอความใหญ่ความยาวโอ้โหแทงเข้าไปแต่ละดอกคุณมรุตแล้วก็มาแบบนี้ตลอดนะครับไฟแรกต่อยกับพรพันธ์ก็แบบนี้ครับทางด้านของซามิลาซันเดย์ แกเอาก่อนแทงก่อนเสียบก่อนต่อยก่อนด้วยครับดูครับ โอ้ความยาวความใหญ่หายใจไม่ทันแล้วครับสาวสิงห์
โอ้ตีไม่หยุดจริงๆครับสมิล่าซันเดลโอ้โห้ดูครับถีบหน้าเข้าไปครับ
โอ ยถีบหน้าครับ แทบน็อกเลยครับสาวสิงห์
เข้ามาโอ้โหเข่าเสียบไปทีนึงครับสาวสิงห์ครับ
แล้วทักษะมวยไทยนี่สุดยอดจริงๆครับอ้าว สาวสิงห์ครับจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับแม่จัดหนักจริงๆครับเอาสับศอกสู้ครับ
เอาเลยครับมีสวนศอก
โอ้ยซามิล่าซันเดย์นี่แกก็ ไม่หยุดจริงๆครับโอ้โหแทงแต่ละดอกครับ สุดๆไปเลยครับแม่ต้องชมด้วยครับสาวสิงห์ก็แม่เจอน้องที่กำลังจะรัดแสงขึ้นมาครับพยายามจะต้านทุกเม็ดเหมือนกันครับนี่ครับ ล็อกเข้าเอวพาเททิ้งครับแต่ว่าหลังจากนั้น ฝืนขึ้นมาดูครับโอ้โหเสียบแต่ละเม็ดคุณมารุตความยาวความสูงความใหญ่ยกนิดเดียวนี่เข้าลิ้นปี่ครับ
แล้วดูครับโดนเต็มเต็มเข่าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเข่าซ้ายเข่าขวาครับ โอ้โหบริเวณหัวเข่าครับกระทุ้งเข้าไปครับบริเวณลำตัวและนี่บาทาลูกพักครับ โอ้โหหวิดร่วงเลยครับสาวสิงห์
โอ้โหโดนแต่ละดอกครับแม่
เต็มครับลูกนี้
นี่ทำไม่ใช่สาวสิงห์ก็แม่คงจะลาแล้วครับโดนแต่ละเม็ด
นี่ครับมีหักศอกคืนได้ครับแต่ว่าโอ้โหหยุดไม่อยู่จริงๆครับ จิ้มลำตัวคืน
We have a winner. Please give it up for the blue corner, Sweden, Smilla Sundell. โอ้โห
Muay Thai Super Champ.